สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ท่าแร่สกลนครนะคะ ทุกคนอยู่ที่งานแห่ดาวนั่นเอง
เจ๊นางนะครับ พร้อมกับอ่า ยินดีต้อนรับนะฮะ
รอชมขบวนแห่ค่ะทุกคน
ระวังนะครับระวัง
ทุกคนคะงานแห่ดาวที่หนูลงวันนี้นะคะ เป็นบรรยากาศปีที่แล้วนะคะ หนูดองไว้เพื่อพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะคะ นี่ยังไม่ได้แบบลงคลิปเต็มๆให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูเลยนะคะ ก็เลยตัดแล้วก็มาลงให้พี่ๆดูนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ อยู่ที่ท่าแร่จังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะ อันนี้คือหนูลงให้ดูคือลงล่วงหน้าหลายวันหน่อยเผื่อใครแบบว่างมาทันจะได้เตรียมตัวมาเที่ยวทันนะคะ เดี๋ยวทีนี้หนูจะพาดูบรรยากาศภายในงานนะคะ เดี๋ยวพาเดินรอบไปเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าดูขบวนแห่ได้หลายมุมด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาดูเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ
ไปค่ะทุกคนไปชมข้างในกันค่ะ ไปในงานกันค่ะทุกคน ไฟสวยมาก
ก็ได้นะครับ สูง อ่ามาเริ่มหนาวแล้วนะครับ
ตอนนี้คือหนูรอคิวถ่ายรูปค่ะทุกคนบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเยอะมากถูกใจหนูสุดๆค่ะทุกคนหนูคิดว่าปีนี้ก็น่าจะไม่แพ้กันค่ะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนก็คือแนะนำนะคะให้มาเที่ยวที่จังหวัดสกลนครบ้านเกิดหนูเองค่ะมาเที่ยวเยอะๆนะคะทุกคนที่ท่าแร่จังหวัดสกลนครค่ะ
ของขวัญเหมือนกันเลยเลือก ของขวัญเหมือนกันแล้วเนี่ย ไปลองดูบรรยากาศกันค่ะทุกคนหรือว่าไปหาของกินกันนะคะ ใครเดินจะไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย
ไปค่ะพาทุกคนเดินเลาะนะคะมาอีกมุมหนึ่งที่ว่าเป็นบ้านโบราณนะคะทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าปีนี้อยากให้หนูไปอีกคอมเมนต์มากันเยอะๆนะคะค่ะดูบรรยากาศกันต่อเลย
ดูใกล้ๆเลยเดินมาข้างหลังนะคะ
สำหรับสมาร์ทแบบสมัยใหม่นะครับ มีปลูก
ทุกคนแต่ละบ้านก็จะมีการตกแต่งแบบว่าไฟนะคะ สีสันสดใสแทบจะทุกบ้านเลยในหมู่บ้านท่าแร่นะคะทุกคนมายืนตรงนี้ก็เห็นเหมือนกันนะคะ ดูได้หลายมุมนะคะทุกคน เจนี่เดี๋ยวเดินพาล้อไปว่าซอยนี้แต่ละบ้านเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูค่ะ
แต่ละบ้านก็จะตกแต่งประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนของกินไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มีเยอะมากๆ ยังไงก็แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวท่าแร่จังหวัดสกลนครกันเยอะๆ